สวัสดีครับวันนี้มาพบกับทักคนหากินนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีมัดทุ่นด้านบนนะครับ เราจะใช้เชือกอยู่สองเส้นนะครับ ข้างบนข้างล่าง นี่ครับ อย่างนี้นะครับ นี่ครับเราทาบทุ่นลงไปก่อนเลยนะครับ เวลาเรามัดเราจะต้องมัดให้ได้ ขอบขอบทุ่นมากให้มากที่สุดนะครับแต่ห้ามหลุดนะครับ เราจะตวัดเชือกขึ้น นะครับอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดึง โดยที่จะให้ฝั่งนี้ เชือกเชือกฝั่งนี้มันเลื่อนได้นะครับ ตวัดรอบหนึ่ง แล้วก็รอบที่สองครับ ตวัดไปข้างเดียวกันนะครับ แล้วเราก็จะใช้ อันนี้เชือกด้านบนนะครับร้อยเข้าไปแล้วก็มัดมัดเงื่อนตายนะครับ เวลามัดก็คือต้องให้มันเท่ากันเนี่ยครับเราจะดึงเชือกเส้นล่างก่อนนะครับให้มันแน่นก่อน นี่ครับพอแน่นเสร็จปุ๊บเราจะดึงเชือกด้านบนครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับ วิธีมัดก็คือ มัดเงื่อนตายเฉยๆนะครับ ไม่มีอะไรมากมาย นี่ครับมัดรอบหนึ่งนะครับไม่ต้องมัดหลายรอบ นี่ครับ แล้วตรงกลางทุ่นเราจะใช้ เนื้อมองนะครับอยู่สองตานะครับให้มันอยู่ระหว่างกลางของทุ่นนะครับแล้วก็ตวักเหมือนเดิมครับฝั่งนี้ก็ตวัก ทาบลงไปก่อน เราก็เอานิ้วด้านซ้ายกดไว้ครับแล้วด้านขวาดึงครับ นี่ครับ ดึงปุ๊บดึงให้มันยุบลงนิดนึงนะครับไม่ต้องดึงแรงมากมายนะครับ เดี๋ยวเราจะดักยากครับ เราตวักรอบสองใช่ไหมครับเนี่ยเราตวักรอบสองมาแล้ว นี่ครับ เราก็จะมัดรอบหนึ่งครับเหมือนเดิมครับ ปิดมัดปิดหัวท้ายครับ เราก็จะดึงเชือกเส้นล่าง นี่ครับ มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ ดึงเชือกเส้นล่างนี่ครับ แล้วดึงเชือกเส้นบนครับเราต้องดึงให้ตึงก่อนนี่ครับแล้วเราค่อยดึงมัด นี่ครับง่ายๆมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับพอเรามัดเสร็จแล้วมันจะเป็นอยู่ในลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับ ส่วนเนื้อมองก็ให้มันอยู่ในลักษณะ ข้าวหลามตัด ที่หย่อนหย่อนนิดนึงนะครับ ไม่ต้องหย่อนมากครับ ถ้าหย่อนมากแล้วมัน จะไม่ค่อยติดครับ ตึงมากก็ไม่ติดเหมือนกันนะครับ นี่ครับ อยู่ในลักษณะอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้มองแปดเซนนะครับ อันนี้เป็นเชือกเส้นเล็กนะครับ เชือกเส้นล่างเนี่ยห้ามห้ามใส่ เชือกเส้นเล็กนะครับ ต้องประมาณสองมิลขึ้นนะครับ เนี่ย ไม่งั้น เนื้อมองมันจะพันกันนะครับ เนี่ย มันจะพันแล้วแกะออกไม่ได้นะครับ ต้องใช้สองมิลเท่านั้นครับ สองมิลขึ้นครับ ยิ่งใหญ่ยิ่งยิ่งดีครับ อันนี้เป็นมองซิ่งนะครับ เนี่ยครับ เวลาเรามัดเสร็จมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ ก็คือตวักรอบแรก ตวักรอบแรกเราจะไม่มัด เราจะดึงให้มัน เนื้อไอ้ฟองน้ำมันยุบลงแค่นั้นนะครับ แล้วตวักรอบสองเราถึงจะมัดเชือกเส้นบนนะครับ มัดรอบหนึ่งพอมัดตายนะครับ ตรงกลางทุ่นเราก็ จะเอาเนื้อมองมาไว้สองตานะครับ ตรงกลางทุ่น อันนี้ก็ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ เชือกเส้นล่างตวัก รอบแรกไม่ต้องมัดรอบสองถึงจะมัดนะครับเนี่ย เนี่ยครับ เรามัดตรงนี้นะครับ มัดตายเฉยๆครับ รอบเดียวพอ พยายามทำให้มัน ความตึงมันเท่ากันนะครับเนี่ยประมาณเนี้ยอย่างนี้นะครับ พอเรามัดเสร็จเราก็จะมาเกาะไว้อย่างนี้นะครับ เกาะเส้นเดียวพอนะครับ ไม่ต้องเกาะสองเส้น เนี่ยครับ ในลักษณะอย่างนี้ เนี่ยครับ เกาะไว้เส้นเดียว แล้วเราค่อยมาเก็บ เราถึงจะเก็บสองเส้นนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกทีครับ เดี๋ยวมัดให้ดูอีกที เราต้อง กะเอาก็ได้ครับประมาณอันนี้ผมมัดระยะประมาณเมตรหนึ่งนะครับ ของทุ่นนะครับทุ่นแต่ละอันนะครับ ห่างไม่ได้นะครับห่างปุ๊บ เนื้อตาข่ายหรือเนื้อมองของเรามันมันจะจมน้ำลงนะครับ อันนี้ผมจะใช้ดักแช่นะครับตอนกลางคืน นี่ครับ ดูใกล้ๆครับ ตวัก รอบหนึ่งครับ แล้วก็ เนี่ยครับ เอาด้านนี้ให้มันรูดได้ครับ แล้วรอบสอง รอบสองเราจะ สอดตัวนี้เข้าครับ สอดเข้าก่อน ยังไม่ต้องมัดเราจะดึงฝั่ง นี้ก่อนครับ ดึงให้มันแน่นครับดึงสองฝั่งเลยครับ แล้วเราจะดึงไอ้ตัวที่มัดด้านบนครับค่อยๆดึงมา นี่ครับ พอเราดึงได้แล้วปุ๊บเนี่ยครับเท่ากัน เรียบร้อยเราก็กดเอาไว้ครับนิ้วกดไว้ แล้วเราก็จะทำการมัดรอบหนึ่งครับ กระตุกก็ได้ครับ นี่ครับ เนี่ยมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ แล้วตรงนี้ เราก็ใช้ ตาข่ายมองนะครับสองตานะครับให้ยุบให้มันอยู่ ตรงกลางของทุ่นนะครับ เราก็ใช้นิ้วกดเอาไว้ แล้วก็ดึง ดึงให้มันยุบนิดนึงครับแล้วเราก็ตวักอีกทีนึงครับ เพื่อที่เราจะ เอาด้านนี้ สอดเข้านะครับ มัดเลยก็ได้ครับด้านนี้แต่เรายังไม่ยังไม่ต้องดึงแน่นนะครับ เราจะดึงด้านนี้ก่อน นี่ครับ ให้มันได้ลักษณะอย่างนี้ครับ นี่ครับ แล้วเราค่อยดึงมัดด้านนี้ ด้านบนนะครับ นี่ครับ นี่มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ อ่ะวันนี้ ทักคนหากินขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับให้ผมทำคลิปใหม่ๆออกมาอีกนะครับให้ได้ชมกันนะครับ สวัสดีครับ